ค่ะ ก็มาร่วมส่งพี่ชายคนหนึ่งที่ที่น่ารักนะคะ น่ารักในในวงการเลย คือต้องบอกว่าเชียร์เองอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานแบบเล่นละครคู่กันแบบอยู่ในงานระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นๆ แต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกครั้งที่เจออะแบบเนี่ยความน่ารักของเขาคือ เราไม่ได้ทำงานด้วยกันยาว แต่เจอแล้วมันเหมือนแบบมันสนิทใจอะมันสนิทใจเขาก็กันเองเราก็กันเองมันเหมือนแบบมันมีความผูกพันแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้พอ พอพอแบบเขาเขาไปเราตกใจเหมือนกัน เพราะว่าจะบอกว่าจริง ๆ แล้วในในช่วงถ้าย้อนไปในในช่วงที่พอพอจะเริ่มทราบข่าวกันนะคะ คือช่วงนั้นจริงๆเชียร์ก็ผ่าตัดเข่า
อา
แล้วก็เอ่อโรงพยาบาลที่พี่อ๋อมตอนในช่วงนั้นที่ยังไม่ได้เป็นข่าวนะคะ ก็อยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ
เราเราแอบแอบแบบได้ยินข่าวตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกโอ้คือเชียร์ก็ผ่าตัดเข่าตอนนั้นก็เรื่องใหญ่ของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็มารู้ว่าพี่อ๋อมก็อยู่แบบในในสภาวะที่แบบน่าตกใจกับภาวะโรคของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาเอาใจช่วยมาตลอดเลยจนจนแบบก่อนก่อนหน้านี้ยังเคยติดต่อเขาไปรายการอยู่เลยค่ะ
อืม อืม
ไปรายการด้วยกันแล้ว พี่เขาก็ยังบอกว่าเออขอโทษนะ อาจจะยังไม่ได้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็บอกว่าขอบคุณมากเลยที่นึกถึงเราก็ยังรู้สึกว่าเออแบบเหมือนไม่เป็นไรเลยแบบทำงานไม่ทำงานไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าให้พี่หายแล้วกัน ให้เออเดี๋ยวไว้ไว้ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นน่ะเรายังได้ยินข่าวอยู่เลยว่าพี่เขาดีขึ้นในช่วงหนึ่งอะค่ะ
อืม
วันนี้มาแบบรู้ว่าแบบเนี่ยจากไปก็ใจหายเหมือนกันอืมค่ะ
อืม อืมอันเราเราเองก็คือได้เจอกันตามงานของช่องด้วยไหมกับพี่อ๋อม
ใช่ๆได้เจอกันตามงานของช่องค่ะแล้วคือพี่อ๋อมอะเขาจะเป็นคนหนึ่งที่แฟนคลับเขาเยอะมากแฟนคลับเขาเยอะแบบมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะอะนึกออกไหมคะมันจะแตกต่างจากคนอื่นอะแล้วเวลามาเราจะเห็นถึงความเหนียวแน่นอะแต่ก็อย่างอย่างที่เราคงไม่แปลกใจอะว่ามันเจอกันแล้วก็เหมือนคุยกันแบบเฮ้ยฮะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันมันไม่เหมือนคนที่มีฟอร์มอะไรอะค่ะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่น่ารักมากที่แบบมันไม่ได้เจอง่ายๆในวงการบันเทิงนะพูดกันตรงๆค่ะอืม
อืม
วันนี้พี่เชียร์ได้มีโอกาสบอกอะไรพี่อ๋อมเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้
เออ
คือเชียร์ก็ได้แต่เอ้ยคือเมื่อกี้ที่พูดก็พักผ่อนนะพี่นะพักผ่อน เพราะว่าการการที่เราเราได้เจอโรคที่มันตั้งรับกันไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วมันมันไม่รู้อะพูดตรงๆโรคนี้มันไม่มีใครรู้เลยว่าเราจะจะอยู่จะรอดหรือจะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเชียร์ก็ไม่รู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะภาวะจิตใจหรืออะไรในการที่เราต้องต่อสู้กับความที่แบบเฮ้ยเราเราต้องอยู่เราต้องรอดนะกับโลกที่มันไม่แน่นอนเลยมันเป็นยังไงบ้างค่ะก็เป็นกำลังใจพี่เขาเพราะพี่เขาเป็นคนหนึ่งที่เพื่อนรักเยอะมากนะคะแล้วก็แฟนคลับรักเยอะมากรวมถึงแบบใครได้ร่วมงานกับเขาได้เจอเขารักเขาทุกคนแหละ
อืม อืม อืม
วันนี้คือก็ได้แต่บอกให้เขาแบบโอเคพักผ่อนพี่แบบ
อืม
หลับให้สบายค่ะ
อืมได้พูดอะไรกับคุณแม่คุณพ่อ
โอ้ยจริงๆที่แบบรู้สึกขึ้นมาเนี่ยคือเมื่อกี้แบบพอมาถึงเข้าไปหาแม่ก่อนนะคะเข้าไปหาแม่บอกเออมามาให้ให้กำลังใจนะคะแม่เพราะว่า มันคงเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากของครอบครัวค่ะ แล้วก็ได้เห็นถึงความพยายามสู้ของครอบครัว มันไม่มีใครพร้อมหรอกกับการจากไปอะค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ได้แต่ให้กำลังใจ ก็บีบมือให้กำลังใจคุณแม่เขาค่ะ แบบหนูตั้งใจให้กำลังใจแม่นะ อยากอยากมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะที่ผ่านมาหลายคนก็บอกว่าพี่อ๋อมเองก็คือสู้กับกับโรคตรงนี้มาด้วย
โอ้โห เอาจริงนะเชียร์ขนาดแค่ผ่าเข่าอะทุกคนแค่เราทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอะเหมือนจะลุกจะเดินจะจะจะเนี่ยจะนั่งแบบนั่งลงไปลุกขึ้นมาด้วยขาเดียวทำยังไม่ได้อะใจยังรู้สึกแย่มากเลยอะแล้วแล้วกับกับพี่อ๋อมเองที่แบบภาวะของโรคมันมันแรงกว่าเราเยอะมาก เราไม่รู้เลยว่าแบบเขาอยู่กับการต่อสู้อะไรในใจในตัวเขาบ้างมันมันทรมานใจอะค่ะ ก็เลยถึงแบบเมื่อกี้สิ่งที่ได้จะบอกแบบคำเดียวชัดๆเลยก็แบบพักผ่อนพี่พักผ่อน
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้